ลุมพินีเนี่ยพระรามสี่เลยนะ
อืม
นะฮะสมัยนั้นยังเรียกวิกสังกะสีอยู่เลย
ครับ
กรรมการนรินทร์ผ่องฮิรันครับ กรรมการจอมน็อกเอาท์ครับผู้ห้ามเวที นี่ครับมาแนะนำก่อนครับ นักชกมุมแดงครับชนะเก้าสิบเอ็ดครั้งครับแพ้สิบเจ็ดเสมอห้าครับ นักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับ ถือว่าเป็นตระกูลมวยอีกหนึ่งคนเลยครับพี่น้องสามคนนี่ต่อยมวยหมดครับ แล้วก็เป็นแชมป์ทัวร์นาเมนต์ครับ RWS ครับปี สองพันยี่สิบสาม ครับ แล้วก็เป็นแชมป์ฝั่งของเวทีมวยลุมพินีครับรวมไปถึงแชมป์ของศึก Muay Thai เจ็ดสีด้วยครับ ก็คลองมาแทบจะทุกที่ที่ตัวเองไปต่อยแล้วครับ ขาดแค่ที่เดียวเท่านั้นครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับฤทธิ์เทวดาครับเพชรยินดีอะคาเดมี่
ส่วนมุมน้ำเงินครับนี่ก็เข้าเวรแทนนะครับเดิมทีเนี่ยจะเป็นทอมพอตวินนะครับที่ขึ้นทำการแข่งขันแต่ว่าวันเฉลิมนี่ก็ ขอเข้ามาเสียบแทนครับนักชกวัยสามสิบเอ็ดปีจากจังหวัดชัยภูมิ ชนะมาแปดสิบแพ้สามสิบเสมอสอง นี่ครับอยู่ในอันดับสามในรุ่นมิดเดิลเวทราชดำเนิน ไฟล่าสุดนี่ก็น็อกนักชกชาวอิหร่านไว้นะครับมาแล้วครับและนี่คือวันเฉลิมนวลทองสนุกเกอร์ วันเฉลิมนี่ชื่อเสียงก็ถือว่าไม่เป็นรองนะครับ ตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะ อายุมากกว่านี้ครับเพิ่งสามสิบเอ็ดเอง
อืม เอาครับ ลุยกันครับ คู่นี้ครับ ขึ้นมาใกล้เคียงกันแต่ น้ำหนักที่ต่อยณเวลาที่พีคทั้งคู่เนี่ยคนละเวทกันเลย
อืม ช่วงพีคๆนี่วันเฉลิมก็จะตัวใหญ่กว่านะครับ
ได้ครับโอ้ยเอาครับแม่จังหวะดักฮุกขวาครับฤทธิ์เทวดาครับ ดูจากการต่อยนี่ก็ดูเหมือนรีบเหมือนกันครับ รีบไปดูคู่ต่อไปครับเพราะว่าฤทธิ์เทวดาเขาบอกว่าเขาจะจ้องเข็มขัดแชมป์คู่ต่อไปเหมือนกันอยู่นะ
ใช่ครับถ้าฟอร์มสวยๆหรือว่าอาจจะมีชัยชนะอีกสัก สองสาม ไฟต์ครับ อ่าครับวันเฉลิม ขวายาวครับ โอ้โหแม่แต่ดูวันนี้นี่เตรียมหมัดมาด้วยนะครับฤทธิ์เทวดา โอ้เป็นมวยที่อาวุธคมครับแข้งไปอีก ขยับเดินครับวันเฉลิมถือว่าประสบการณ์เนี่ยไม่เป็นรองอยู่แล้วครับ โอ้แม่แต่ว่าความเร็วครับหมัดเอาครับโต้หมัดคืนเหมือนกันครับวันเฉลิม
จังหวะจะง้างเตะครับ เลื่อนไปนิดนึงครับเสียหลักครับทีไปก่อนครับ ฤทธิ์เทวดา วันเฉลิมโดนหมัดเคาะไปอีกแล้วครับโอ้นี้นี่ความเร็วตอนนี้นี่ เราเห็นเลยครับว่าเร็วกว่าพอสมควรเลยครับเตะซ้ายไปโอ้ยดักศอกครับแม่ ยังครับ ยังทนได้ครับ
โอ้โหแล้วไม่รู้ว่าแตกหรือเปล่านะครับ แต่พยายามจะคำไปที่บริเวณที่โดนศอกครับโอ้โหจังหวะ Counter attack ครับจังหวะบวกเนี่ยครับโอ้โหเริ่มเริ่มจะมีอาการแล้วครับอ่ะต้องบวกคืนบ้างครับ โอ้โดนแล้วเริ่มจะมีถอยครับ วันเฉลิมก็ยังสู้นะครับวางแข้งสู้โอ้ดูวิลลี่เทวดาวันนี้นี่ ไม่ออกอาวุธได้ค่อนข้างกระชับและฉับไว
เอาครับถีบคืนไปบ้างครับ รับอย่างเดียวนี่มันไม่ดีอยู่แล้วครับบนเวทีครับบวกคืน ต่อยซ้ายครับหนึ่งสองครับของฤทธิเทวดา ดูจังหวะครับถีบครับ ต่อยอุ้ยแล้วฟันศอกครับ แต่ยังครับยังไม่แตกครับบวกคืนครับวันเฉลิม ยังไงดีครับต้องสู้ครับขึ้นมาแล้วก็ต้องต้องสู้ซะก่อนครับสู้ให้ได้ก่อนครับเจอบวกศอกอีกแล้วครับ
แม่สู้กลับนะครับนี่ครับวันเฉลิม เรียกว่าถอยเยอะโดนเยอะครับ บวกคืนนี่ยังได้ อัดคู่ต่อสู้คืนไปบ้างนะครับอุ้ยโดนแข้งซ้ายครับ โอ้นี่นี่เทวดามาแบบอาวุธครบเครื่องดีเหลือเกินครับหมัดมีศอกมีแข้งสวยครับ ไม่ต้องจับวงในกันเลยนะครับเน้นเตะเน้นต่อยครับดูจังหวะกระแทกยับขวา โอ้นี่แย็บเป็นมวยสากลเลยครับเน้นความไว เอาครับขวายาวๆครับนี่ครับลูกหนักมีนะครับวันเฉลิม ขวาอีกทีหนึ่งครับยัดเข้าไป
เอาครับ เตะไปสองแข้งก็มองหน้าดูดีเหมือนกันครับต่อโต้ขึ้นมาครับฤทธิเทวดาต่อยลำตัวต่อยซ้ายต่อยครับต่อยครับ พยายามบิดมา ยังครับ ซ้ายอีกทีครับสับศอกครับ โอ้นี่ดูสดชื่นเลยครับทางด้านฤทธิเทวดา
เอาครับหมดยกที่หนึ่งครับโอ้โหดูหน้าตาเนี่ยเริ่มจะบอบช้ำครับ ทางด้านวันเฉลิม โอ้ฤทธิ์เทวดาไฟนี้นี่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวมีเวลาในการฟิตซ้อมเยอะนะครับดูมีความมั่นใจมากครับกับการออกอาวุธ มีหมัดมีแข้งเนี่ยมาเป็น combo set เลยครับ
ดูภาพช้าครับเตะมาต่อยคืนครับ ซ้ายไปครับ แล้วบวกศอกครับช็อตนี้แหละครับ ยังดีครับไม่แตกครับ ซ้ายอีกทีครับ หมัดของวันเฉลิมเข้ามาแต่เจอบวกศอกนี่ครับโอ้โห หน้าแกก็เหนียวเหมือนกันครับทางด้านวันเฉลิมครับ ต่อยมาครับของฤทธิเทวดา กลับมาตามกันต่อครับ RWS Rajadamnern World Series ครับนี่คือบรรยากาศสดๆจากสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ ทุกวันเสาร์เราเจอกันครับทางหน้าจอ Workpoint กดหมายเลขยี่สิบสามครับยกนี้ยกที่สองครับ ยกแรกผ่านครับ ผู้รุ่นใหญ่ของเราเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงครับคะแนนยกแรกออกมาอย่างไรครับ ฤทธิเทวดาครับสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับโอ้โหทีมหงายท้องเลยครับ ไม่เจ็บครับแต่เขินครับดอกนี้
ก็วันเฉลิมนี่ก็พยายามถือว่าสู้ได้ดีนะครับ โอ้นี่คือจำนวนอาวุธที่เข้าเป้าครับในยกแรกโอ้ดูค่อนข้างจะชัดเจนครับ วันฤทธิ์เทวดาเนี่ยมาเป็นชุดครับสี่สิบสี่ต่อสิบหกนะครับ ย้ำอีกครั้งครับว่า Fight Geek เนี่ยเป็นสถิติที่เรานับกันสดๆขอบเวทีนะครับไม่ใช่สถิติแบบ official ลุยต่อครับแหมฤทธิ์เทวดาหมัดยังโจมตีต่อเนื่อง
แล้วดูการออกอาวุธนี่ผ่อนคลายเลยครับ วันเฉลิมยังไงดีครับพยายามบวกอยู่ครับ ยกที่แล้วรับเยอะก็มีช็อตมียุบไปเหมือนกันครับศอกมาศอกอีกทีครับอ่ะบวกคืน ยังไม่แม่นครับหายใจยาวๆครับวันเฉลิม ต่อยลำตัวครับโอ้ยก้มไปต่อยเน้นเป้าใหญ่เลยครับฤทธิ์เทวดา
โดนหนักๆเนี่ยมีมีคิดเหมือนกันนะครับโอ้ยลำตัวแล้วศอกครับโอ้ลงดีกว่าครับแม่วันเฉลิม โอ้ยกแรกเนี่ยถือว่ายังกล้าบวกครับแต่ว่ายกสองนี่โดนเข้าไปเนี่ยโอ้โห ลำตัวมาก่อนนะครับเป็นจุดเกิดเหตุแล้วโดนศอกครับอ่ะเดี๋ยวดูว่าน็อกไม่น็อกครับถีบเข้าไปอีกชุดใหญ่ครับตอนนี้นาทีทองของฤทธิ์เทวดา
เอาครับปิดเกมเลยไหมครับ ขยับต่อยลำตัวครับเน้นอีกแล้วครับบวกคืนเจอศอกเจอศอกเจอศอกครับโบกดีกว่าครับ อ่า เรียบร้อยครับ จบยกสองครับ อืมโอ้นี่ครับรุ่นน้องครับขอโทษรุ่นพี่ครับ ก้มกราบเลยครับ เดี๋ยวโบ๊ทก็ขึ้นมาดูอาการทางด้านวันเฉลิมครับ จริงๆนี่ ย้อนไปช่วงพีคๆนี่วันเฉลิมนี่ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
แต่ด้วยวัยตอนนี้ก็สามสิบเอ็ดปีเข้าไปแล้วครับ แล้วก็โอ้โหวันนี้เนี่ยต้องบอกมาเจอรุ่นน้องที่ แกร่งทั่วแผ่นจริงครับทางด้านฤทธิ์เทวดาครับ
ก็เดี๋ยวดูนะครับว่ากับเป้าหมายของเขาครับในการกลับมาล่าแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินครับ เส้นทางเนี่ยได้เริ่มนับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับทางด้านฤทธิ์เทวดา
ดูครับจังหวะภาพช้าครับลำตัวครับมีอาการแล้วครับศอกครับนับแรกครับ นี่ครับเริ่มจุกครับเจอศอกศอกที่สองนี่ครับหน้าสะบัดเลยครับ แล้วก็มาช็อตปิดเกมตรงนี้ครับ ก้มแล้วครับก้มในกรรมการโบกดีกว่าครับเพราะว่าปล่อยไปมากกว่านี้เนี่ยอาจจะบอบช้ำมากกว่านี้ครับถือว่าตัดสินใจถูกแล้วครับนี่ครับศอกครับ ศอกครับประมาณสักสามศอกครับยุติเลยครับ ลำตัวครับ ก่อนจะสับไปครับ แล้วก็สับอีกทีครับนับแรกครับ จังหวะนี้ฟันครับ ฟันครับก้มครับก้มแล้วครับ เจองัดศอกอีกทีครับ แล้วก็ดันล้มลงไปครับนี่ครับดันลงไปช็อตนี้นี่กรรมการเบรกแล้วครับยุติเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูการชูมือกันนะครับ จบในยกที่สองครับถือว่าวินาทีทองเนี่ย ปิดเกมได้นะครับชนะแบบ Technical Knockout นะครับ ที เค โอ ชูมือไปเลยครับที่มุมแดงครับ เทวดาเดินดินกินส้มตำฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ นี่ครับเสี่ยโบ๊ทก็ขึ้นมารับ